ในวันนี้น้องอึ่งก็จะพาทุกคนมาทดสอบสังคมกันนะคะ โดยการที่น้องอึ่งจะแกล้งทำเหมือนเกิดอุบัติเหตุ ดูซิจะมีใครมาช่วยน้องอึ่งหรือเปล่า เฮ้ย
เรียกหมอยังครับ
ทาเด
อ้าว โอ้โถ
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปพี่
ครับ
มันคือคอนเทนต์ หนูให้ตังค์พี่
ใช่หรอ เวอร์อันนี้มาจากช่องไหนครับเนี่ย
มาจากช่องน้องอึ่งซอยมันครับ นี่เลย
เฮ้ยโอ้ยผมครับ
คุณได้รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท รู้สึกยังไงบ้างครับ
เออตกใจมากเลยครับนึกว่าตายจริงเมื่อกี้
แล้วหนูถามได้ไหมพี่ชื่ออะไรครับ
อ่ะชื่อชื่อแบดบาวครับ
พี่อยู่แก๊งอะไรครับ
ลิสวินครับว่าหนุ่มๆแก๊งนี้หล่อทุกคนครับติดตามได้เลย
โอเคครับ ขอบคุณครับอุ้ยวัยรุ่นหกคิว
ครับผม <laughs>
ขอแอคด้วยขอแอคด้วย
จริงครับผม ตึงอยู่แล้ว
ซอยซอยนกคุมลี นกคุมลีบินตามไปเตย
ครับ